พลโทบุญสินพาดกลางหรือบิ๊กกุ้ง ไม่ใช่นายพลสายสูทผูกไทแต่คือแม่ทัพบู๊ที่ลุยจริง พูดตรง ไม่อ้อม ไม่เอาใจใครให้เสียเวลา ตอนชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มลุกเป็นไฟ คนอื่นยังรอประชุม แต่บิ๊กกุ้งแม่งแบกกระเป๋าเข้าแนวหน้าแล้วพร้อมพูดกับลูกน้องว่า ถ้ากูยังกลัวมึงจะเหลือเหี้ยไร เขาเป็นนักเลงสายศรัทธา มีปืนแต่พกพระ มียศแต่ไม่เย่อหยิ่ง ยิ้มง่ายแต่เด็ดขาดฉิบหาย ทุกครั้งที่สถานการณ์เดือดเขาจะสั่งด้วยภาษาชาวบ้านที่โคตรนักเลง ยิงมาก็ยิงกลับไม่ต้องรอใคร คนแบบนี้ลูกน้องรักชาวบ้านเอ็นดู แต่นักการเมืองบางคนเสือกอึดอัด เพราะเขาไม่เล่นใต้โต๊ะ ไม่ชอบแหกปากเพื่อเลียใคร ตอนมีคนพยายามจะยกย้ายเขาออกจากพื้นที่ เขาตอบแบบสั้นๆ จะให้กูไปไหนก็ได้ แต่อย่าให้ชายแดนไฟไหม้ ก่อนที่กูจะออก นอกจากจะเด็ดขาดในสนามรบเขายังอ่อนโยนกับคน เอาเงินตัวเองซื้อของให้ลูกน้อง สร้างพระให้ฐานทัพ ทำพิธีบารมีส่งกำลังใจให้ชาวบ้าน แถมยังพูดอีสานกับแม่ค้าแบบกันเองสุดๆ เขาไม่ได้ใช้อำนาจข่มใคร แต่เขาใช้ศรัทธาพาให้คนเคารพ ไม่ได้ยืนสูงเพราะยศ แต่ยืนได้เพราะลูกน้องยอมตายให้ พูดจริงทำจริง ไม่ตอแหลไม่ขายเพื่อน และไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ถ้าต้องแลกกับศักดิ์ศรี นี่แหละแม่ทัพนักเลงตัวจริงที่ชายแดนต้องการ และประเทศนี้แม่งควรมีอีกสัก10 คน แม่ทัพนักเลง พลโทบุญสินพาดกลาง พูดตรง ยิงจริง ยิ้มเป็น ศัตรูกลัวแต่ลูกน้องรัก